น้องปีเตอร์ก็เกิดนะครับปีเตอร์อยู่ น้องปีเตอร์เกิดฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่า มารีนหรือเปล่าทุกคน มารีน ใช่ใช่จริงด้วยที่เดิมเป๊ะ คุณผู้ชมครับหากใครกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับคุณผู้ชมมีทั้งไก่ตันหกบาทไก่ตันดาบคู่ในราคาแค่เจ็ดสิบบาทและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหากใครชอบความท้าทายเพิ่มมากขึ้นเรามีบริการกล่องสุ่มไก่ตันหกหมัดและไก่ตันดาบคู่ในราคาเพียงกล่องละห้าบาทและสิบบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมหากใครต้องการ ไอ ดี ไก่ตันผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยนะครับนะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ map Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะครับผู้ชมคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปล่าผลปีศาจนะคุณผู้ชมผมจะใช้เกมพาสล่าผลปีศาจล่าทีละสองผลนะอ่าสงสัยดิเฮ้ยมันจะล่าสองผลยังไงวะผมจะทำอย่างนี้ครับการที่ผมจะล่าผลปีศาจได้ผมก็ต้องมีสอง ไอ ดี นะครับก็คือผมจะเล่นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ไอ ดี ที่สองก็คือเป็น ไอ ดี ของน้องมันนั่นเอง <laughs> ผมยืมมานะ ไอ้แมลงสาบก็คือไอ้ปีเตอร์นี่แหละคือผมจะเอาอีกไอ้ตัวแมลงสาบเนี่ยไปอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วผมก็จะเอา ไอ ดี ผมเนี่ยไปอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วเวลาผลเกิดก็คือเราจะเก็บคนละเซิร์ฟเออเก็บพร้อมกันเก็บไปคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟอย่างเงี้ยเรามาลองดูกันผู้ชมว่าวันนี้เราจะได้ผลเทพผลโหดหรือเปล่าเออหลังจากสุ่มผลร้อยผล อี พี ที่สามเราสุ่มไปแม่งเกลือแน่นๆเรามาดูกันซิว่าวันนี้แยกเซิร์ฟมันเก็บเลยไม่ต้องอยู่เซิร์ฟเดียวกันอยู่เซิร์ฟเดียวกันแม่งเกลือลองแยกเซิร์ฟกันดูเออทั้งสุ่มผลทั้งล่าผลอย่างเงี้ยมาดูกันซิว่าเราจะได้ผลเทพผลโหดหรือเปล่าหรือว่าจะมีแต่เกลือแอดมินก็ให้แต่เกลือกินแต่เกลือได้ทั้งวันนะจะเป็นโรคไตตายอยู่แล้วคุณผู้ชมครับก่อนที่ไปชมคลิปกันก็ฝากกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วขอให้ได้สุ่มได้ผลเสือนะครับผลเสืออย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยขอให้ได้ผลเสือไปใช้กันนะครับถ้าใครไม่กดขอให้ได้แต่ผลกิโลผลสปริงมาคุณผู้ชมไปรับชมคลิปกันกระทืบไลค์ด้วยไม่กระทืบก็เกลือไปกิน ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบอ๋อน่าจะเป็นเกาะเกาะไหนวะเกาะแรกหรือเปล่าทุกคน เกาะนี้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 เกาะแรกเกาะแรกเกาะแรก โอเคห้าสิบเมตรครับทุกคน มาแล้วมาแล้วโอ้พี่ได้ค่าหัวมาตั้งเยอะอะตอนเนี้ย เอ่อยี่สิบเมตรครับยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรฝั่งไหนวะ ยี่สิบยี่สิบยี่สิบฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ ผลทราย วอต ได้ผลทรายนะใคร เอฟ ซี มีคนจำได้ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่กันดีกว่า ได้ พี่เสือจะสุ่มผลปีศาจเออเดี๋ยวเราใช้นี่ก่อนเราใช้สูตรใช้สูตรใครมีสูตรบ้างตีเดี๋ยวไปตีกอริลลาดีกว่าขอหมัดเดียว หมับเข้าให้โอเค ตีกอริลลาเสร็จแล้วเราก็ มาสุ่มผลครับทุกคนได้ผลอะไร ใครใช้มูจิวะไอ้นี่เหรอ รำคาญพวกนี้แล้วนะ ไม่เข็ดไม่หลาบใช่ไหม มึงไม่เข็ดไม่หลาบใช่ไหมฮะ ตาย อยู่ดีไม่ว่าดี อยากเสียค่าหัวฟรีๆหรอ ไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดมาอีกมา เราจะได้ผลอะไรครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง มา ปรับแมกมาครับ เดี๋ยวผลดีอยู่ เดี๋ยวผมหาผู้เล่นใหม่ก่อน ผู้เล่นใหม่เขาน่าจะฟาร์ม เฮ้ยผมเห็นคนนึงไม่ใช่หรอ เอาเปล่า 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 น้องชาย เอาไหม ฮัลโหล โอเค วันนี้เราจะได้ทำความดีแล้วครับ ไปเลยครับ กิน ไม่กินโดนฆ่า เออ ไหน โอเคครับ เป็นไง เรา เราไม่ได้โหดร้าย เราทำความดีนะ เออ เราก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้ผลยังไม่เกิดสักทีหรอ เดี๋ยวเราจะให้น้องแมลงสาบทำความดีด้วยนะครับ แจกผลปีศาจมา ซึบเข้าให้จาราม เอาเปล่า คนนี้เขามีผลสโมก เอาไป พี่ปีเตอร์ให้ กินกินกินเฮ้ยผลปีศาจเกิด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอไปเก็บผลปีศาจของน้องปีเตอร์ก่อน เรียกแมลงสาบไม่น่ารักนะ เรียกน้องปีเตอร์ดีกว่า ทางนี้ทางนี้ ถ้าหากได้ผลดีๆผมจะเก็บไว้ให้คนดูนะครับ เออ เดี๋ยวไว้ทำกิจกรรมให้คนดูแล้วกัน อย่าบอกนะว่าเกาะนี้ เออ เกาะนี้เลย อ๋อ ฝั่งฝั่งลิง ฝั่งลิงใช่ปะฝั่งลิง ฝั่งลิง คนดูผลปีศาจอยู่ไหน เอ้า ตรงนู้นเหรอ อ๋อ <laughs> ผลทรายอีกแล้ว ผลทรายเดี๋ยวเอาไปเอาไปแจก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  เฮ้ยนี่ไงน้องคนที่ผมให้ผลผีเขาอะ เฮ้ยน้องพี่เอาผลทรายมาให้ เอาไหมครับ ไปกินกินเลย เอองำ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 คือแบบเราย้ายเซิร์ฟนี่คือผลปีศาจเกิดไวมากครับทุกคน ถ้าเรารอมันโคตรนาน <laughs> ย้ายเซิร์ฟเอาได้ได้ไวมาก ย้ายเซิร์ฟเนี่ยแป๊บเดียว มาดูกันสิมันจะได้ผลพระและได้ผลโมจิได้ผลอะไรโหดๆหรือเปล่า มาดูกันหน่อยทุกคน เอ้าอยู่ไหนครับทุกคน โอ้ โอ้ยผลบากี้ครับทุกคน แต่ก็พอฟาร์มได้อยู่ แต่เดี๋ยวผมไปเอาไปแจกผู้เล่นใหม่ดีกว่า เอาเป้า ไปกิน ไม่กินนะครับ เขาไม่ยอมกินนะครับ ย้ายซื้อมาแม่งอย่างแจ่มเลย เออ ดีกว่าไปรอเป็นชั่วโมง ไปแล้วครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เอ้ย น่า น่า น่าจะแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนครับคนดู ข้างหลังเหรอ อ๋อ นั่นเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว คนไรเอ่ย เหี้ย โอ้ย อยากกระทืบมึงเหลือเกิน อยากกระทืบมึงเหลือเกินหรือ เฮ้ยเฮ้ย มันไล่อือโอเค ได้ผลบอมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปแจกผู้เล่นนะครับแจกผู้เล่นใหม่เหมือนเดิมฝั่งนู้นเลเวลห้าร้อยหมดเลยสองร้อยเจอคนเลเวลน้อยก็ตรงนี้แหละอยู่ไหมเนี่ยเขา เอ เอฟ เค เหรอเอาผลบอมไปฟาร์มแล้วกันนะอยู่ไม่อยู่ก็ช่างเอาให้ไปเลยได้เลยมาเหรอมากงั้นเอาไปแจกผู้เล่นใหม่แล้วกันหรือว่ามีใครเลเวลต่ำกว่านี้ไหมเดี๋ยวผมขอดูเลเวลต่ำกว่านี้ก่อนเก้าสิบเอ็ด เจ็ดร้อย สองพันสี่โอเคเอาไหมเนี่ยเอาแม็กมามาให้เนี่ย กินนะเอาให้เลยต้องกินเลยไป โอเค มาแล้ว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 ผลปีศาจเกิดแล้วครับทุกคนทุกคนคิดว่าผลอะไรจะเกิดช่วยกันกระทืบไลค์ให้หน่อยกดรัวๆหัวใจให้หน่อยครับทุกคนขอผลเสือโมจิพระอะไรก็ได้เสือโมจิพระขอผลหลักล้านอะไรก็ได้รอบนี้ขอเหอะหลักล้านอะไรก็ได้ขอหลักล้าน โอ้ ไอ้ซาด ตะมก what the fuck โอ้ทำไมแอดมินแม่งแจกแจกแต่เกลือแจกแต่เกลือตรงบอกตรงนะ ให้แต่เกลือ ไปแล้วย้ายเซิร์ฟแล้วปีเตอร์ดวงดีครับถึงเราจะย้ายเซิร์ฟมาเราก็ได้เลยเหมือนเดิมโอ เคครับ ผลที่ได้ ผลที่ได้เฮ้ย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  โอ้ วันนี้ล่ากันมาตั้งเยอะแล้วนะยังไม่เคยได้ผลแบบผลพระผลโมจิผลมังกรอย่างเงี้ยไม่ drop เลย ได้แต่ผลอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผลประตูเนี้ยไปก่อคุกก่อคุก มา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 ไหนอยู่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 ไหนไหน โอ้ มีแต่ผลเกลือเกลือ โอ้ ล่ากันทั้งวันได้แต่เกลือเกลือวันเนี้ยน้องปีเตอร์ก็เกิดนะครับปีเตอร์อยู่ น้องปีเตอร์เกิดฝั่งนี้น่าจะเป็นอ่ามารีนหรือเปล่าทุกคน มารีน ใช่ใช่จริงด้วยที่เดิมเป๊ะ เฮ้ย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  แสงสีทองโอ้โหเห็นทองทองให้เราก็นึกว่าผลพระ ที่ไหนได้ ผลแสงครับทุกคน โอเคทุกคนวันนี้คือเราล่ากันมาเยอะโคตรโคตรเลยแต่ไม่ได้ผลแบบหลัก สองสาม ล้านอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับได้แต่ผลเกลือๆกักกักแอดมินทำไมไม่เอาผลดีๆผลเทพใส่มาให้หน่อยให้มันคุ้มค่ากับเกมพาร์ทหน่อยครับฮัลโหล